สวัสดีครับ Samsung Galaxy Note สาม นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมา flash รอมเดิมให้ดูกัน เครื่องเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่รอมเดิมอยู่นะครับ ผม flash รอม Note เจ็ด Port นะครับ เป็น Android หก นะครับ คือเป็นรอม mod นะครับ คราวนี้จะ flash กลับรอมเดิม ก็เลยทำคลิปด้วยเลยละกัน เรื่องที่ต้องทำความเข้าใจและระวังนะครับ คือ Samsung Galaxy Note สาม เครื่องที่มีใช้กันอยู่ในไทยนะครับ จะมี สอง รุ่น คือรุ่นศูนย์ไทยอย่างเป็นทางการเนี่ย จะเป็นชิป Exynos ห้าสี่สองศูนย์ ตัวนั้นจะเป็นรหัส เอ็น เก้าศูนย์ศูนย์ รองรับแค่ สามจี นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องที่เป็นชิป Snapdragon แปดร้อย จะเป็นรหัส เอ็น เก้าศูนย์ศูนย์ห้า เอ็น เก้าศูนย์ศูนย์ห้า Snapdragon เนี่ย จะรองรับ สี่จี ด้วยนะครับ อย่างเครื่องนี้เป็น สี่จี นะครับ เป็น Snapdragon เอ็น เก้าศูนย์ศูนย์ห้า วิธีดูนะครับ ไปดูได้ในการตั้งค่าข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ หรือตอนบูตเครื่องที่เป็นหน้าจอดำๆแล้วจะมีตัวหนังสือขึ้นมานะครับ ดูตรงนั้นได้เลย เพราะว่า สอง รุ่นนี้ซอฟต์แวร์ไม่เหมือนกันนะครับ ใช้รอมคนละตัวนะครับหนึ่งเรื่องที่ต้องระวัง อีกเรื่องคือ Gmail Samsung Account ผมพูดเผื่อนะ ในกรณีที่เครื่องคุณมัน boot loop วนหน้าโลโก้ เข้าหน้ารอมไม่ได้ แต่ว่าในเครื่องเนี่ยมันยังคา Samsung Account หรือ Google Account อยู่ หลังจากที่คุณแฟลชรอมเสร็จผ่านแล้วเนี่ย เปิดกลับเข้ามาเนี่ย มันจะเรียกรหัสนะครับ ถ้าคุณจำรหัสไม่ได้ ก็จะกลายเป็นว่าเครื่องติด Account นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมแก้ไม่เป็นนะ เรื่องที่ สาม โทรศัพท์มันเก่าจัดแล้วนะครับ เฉียดเฉียดสิบปีแล้ว แบตแท้คงไม่มีกันแล้วล่ะ หรือถ้าใครที่ยังใช้แบตแท้อยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไฟได้ดีแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนทำชาร์จแบตให้เต็มนะครับ ในขั้นตอนการแฟลชเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก แต่หลังจากที่แฟลชเสร็จแล้ว first boot เนี่ยครับ บูตครั้งแรกเนี่ยนานนานมากๆ แล้วถ้าแบตคุณไม่เต็มนะครับ แบตคุณไม่ดี มันจะดับกลางทางเอา ซึ่งไม่น่าจะให้เกิดเท่าไหร่นะ สาม เรื่องนะครับที่ต้องระวังสำหรับใครที่มีเครื่อง เอ็น เก้าศูนย์ศูนย์ Exynos สามจี อยู่ ก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางได้นะครับ แต่ลิงก์รอมใต้คลิปใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ด้วยกันไม่ได้ แต่ถ้าคุณได้ไฟล์รอมของ เอ็น เก้าศูนย์ศูนย์ มาเนี่ย เอาคลิปนี้มาเป็นแนวทางได้ครับ โอเคนะ เครื่องผมเนี่ยเอา Account ต่างๆ ออกหมดละ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไฟล์ Samsung Android ยู เอส บี Driver เนี่ย ก็ติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็ Odin นะครับ อาจจะเคยรู้จักกันแล้ว แต่ถ้าสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบ มันคือตัวโปรแกรมเอาไว้ Flash กับรอมเดิมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Xiaomi ก็คล้ายๆกับโปรแกรม Mi Flash นะครับ คุณได้ไฟล์รอมเดิมไปแล้วเนี่ย ให้คุณ unzip มันนะครับ นะอันนี้คือไฟล์ที่หลังจากที่ unzip เรียบร้อยแล้ว Odin เหมือนกันครับ โหลดมาแล้วให้ unzip คุณก็จะได้โฟลเดอร์ที่ unzip เรียบร้อยแบบนี้ เปิดเข้ามาครับ แล้วเปิด .exe เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นหน้า interface ของ Odin ขึ้นมา ก็เตือนและทำความเข้าใจข้อควรระวังต่างๆให้แล้วนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรทำให้ดูแต่ผมไม่รับผิดชอบนะ โอเคนะครับ เข้า download mode เพื่อทำการเชื่อมต่อกับ Odin และ Flash ROM นะครับ การเข้า download mode จะกดจากตรงนี้หรือปิดเครื่องก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อน ได้ทั้งสองอย่างเหมือนกันนะครับ กดลดเสียง power แล้วก็ปุ่ม home ค้างไว้ครับ ขึ้นหน้า download mode แล้วปล่อยมือ ลดเสียง power home นะเนี่ยครับมาแล้ว ตรงนี้ถ้ากดเพิ่มเสียง volume up เนี่ยนะครับ จะเป็นการยืนยันการเข้า download mode แต่ถ้ากดลดเสียง volume down ก็จะเป็นการข้ามหน้านี้ไปแล้วไปแล้วบูตเครื่องตามปกตินะครับ เราจะยืนยันการเข้า download mode ด้วยการกดเพิ่มเสียง โอเค นี่คือหน้า download mode เรียบร้อย สาย ยู เอส บี นะครับ ต่อกับคอมนะครับ เข้า download mode แล้วเสียบกับโทรศัพท์ หลังจากนั้นมันจะขึ้นพอร์ตที่ทำการเชื่อมต่อขึ้นมาตรงนี้นะครับ ในแท็บที่สองนะครับ Option ตรงนี้ค่าเดิมๆเนี่ย Auto Reboot กับ F Reset Time เนี่ยจะถูกติ๊กไว้เป็นค่า default นะครับ Auto Reboot คือหลังจากที่เราแฟลชไฟล์เสร็จแล้ว เครื่องจะทำการบูตโดยอัตโนมัติ ส่วนอันนี้ผมไม่ทราบครับ ไม่รู้ ก็โอเค ถ้าเป็นสติ๊กสองอันนี้ อ่ะ แล้วกลับมาที่แท็บล็อกไฟล์ ROM ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าโหลดมาแล้วให้ unzip ให้เรียบร้อย ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ช่อง เอ พี แล้วไปที่โฟลเดอร์ไฟล์ ROM เดิมที่เรา unzip เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกเข้าไป คุณก็จะเจอไฟล์ ROM เดิมที่เป็นไฟล์ .tar dot เอ็ม ดี ไฟว์ ขนาดไฟล์ สองจุดสองสาม กิกะไบต์ คลิกเลือกไฟล์ครับ แล้วคลิก Open แล้วรอครับ ตรงนี้จะขึ้น please wait มันจะทำการตรวจเช็คให้ระดับหนึ่งนะครับ โอเค Checking เอ็ม ดี ไฟว์ finish successfully leave ซี เอส อ่ะแล้วเนี่ยนะครับ ก้อนไฟล์ ROM เนี่ยก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ กด start เพื่อเริ่มความเสียวกันได้เลยครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้มุมซ้ายบนเห็นไหม จะขึ้นเขียนว่า pass ใช้เวลาไปประมาณ ห้า นาทีนะครับ รอเครื่องบูต อ่ะ เอ็น เก้าศูนย์ศูนย์ห้า เห็นไหม แล้ว รอ ขั้นตอนการ first boot ตรงนี้หน่อยนึง อ่า ที่ผมบอกว่าที่ให้ระวังเรื่องแบตชาร์จเต็มนะครับ เพราะว่าตรงนี้แหละ first boot เนี่ยมันจะนานมาก ถ้ามันจะดับก็คือจะดับกลางทางตรงนี้นะครับ ถ้าแบตคุณมีน้อยเกินไปแบตไม่พอหรือแบตมันไหล รอตรงนี้กันนานๆเลยครับ ลุกไปทำอย่างอื่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งครับ ยังไม่บูตเลย สายเนี่ยหลังจากแฟลชเสร็จขึ้นโลโก้ Samsung แล้วเนี่ย ดึงออกได้เลยนะครับ แต่ที่ผมเสียบคาไว้เนี่ย เพราะว่าจะได้มีไฟเลี้ยงแบตเตอรี่ด้วยนะครับ หรือถ้าใครเสียบกับ wall charge ตรงๆได้ก็จะดีเลยนะครับ เพราะตรงนี้มันกินแบตมากนะครับ ระหว่างรอเครื่องบูตเนี่ย เดี๋ยวผมเสียบ power bank เลย เลี้ยงแบตเตอรี่ไว้นะครับ อืม ก็ยังไม่มา ผมก็จะ format data นะครับ ด้วยการเข้า recovery mode เดี๋ยวดึงสายชาร์จออกก่อน โอ้ ร้อนจีเลย วิธีเข้า recovery mode นะครับ ก็จะตรงข้ามกันกับ download mode ก็คือ recovery mode จะเป็นเพิ่มเสียง power แล้วก็ home สามปุ่มนะครับ เพิ่มเสียง power home ค้างไว้ จอดับแล้วก็ยังค้างไว้อยู่นะครับ เครื่องสั่นสั่นครั้งสั่นครั้งที่สองอ่าเห็นข้อความสีน้ำเงินมุมซ้ายบนเนี่ย ปล่อยมือครับ มันจะขึ้นว่ากำลังเข้ากำลังเข้า recovery mode แล้ว โอเค คราวนี้ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าอ่า recovery นะครับ ให้ใช้ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ เลื่อนลงมาที่ Wipe Data Factory Reset นะครับ แล้วกดปุ่ม Power เพื่อยืนยัน แล้วเลื่อนมาที่คำว่า Yes โอเค Data wipe complete นะครับ อันนี้เรากด power เพื่อ reboot system now ได้เลย อ่ะ ลองดู format data ก่อน จะรอดไหม จะมาไหม เสียบสายชาร์จ เลี้ยงไฟแบตเหมือนเดิมครับ ในหน้าบูทนี่สูบ ซี พี ยู ทำงานหนักนะครับ เดี๋ยวผมใกล้เวลาเข้างานผมแล้วด้วย ผมอาจจะเสร็จประชุมงานแล้วกลับมาทำต่ออีกที อ่ะ บูทแล้วครับ โอเค ประชุมพอดีเลยผม สรุปว่า
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนอ่ะสิบเอ็ดโมงตรงแล้วเนาะเราจะได้เริ่ม
เดี๋ยวผมมาต่อนะเข้าประชุมก่อน
วันนี้เราใช้งานจะเป็นการอธิบายว่า
เช็คเช็คอ่ะ มาครับ ปิดคลิป ก็สรุปว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ กับรอมเดิม Samsung Galaxy Note สาม สี่จี นะครับ Note สาม แอล ที อี นะครับ รหัส เอ็น เก้าศูนย์ศูนย์ห้า อันนี้ดูดีๆนะ ของผมเนี่ย หลังจากที่ แฟลชรอมเดิมด้วย Odin เสร็จแล้วเนี่ย พอเครื่องขึ้นบูตหน้าโลโก้ Samsung แล้วเนี่ย ให้เรากดเพิ่มเสียง Power แล้วก็ Home นะครับ เพื่อเข้า Recovery แล้วก็ไป Format Data ก่อนหนึ่งรอบนะครับ ก็จะบูตได้นะ ตามที่ผมทำให้ดู ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับผมสำหรับการติดตามและรับชม จะพยายามหาเวลามาทำคลิปให้นะครับผม หายไปก็ขออภัยด้วย ขอบคุณที่ยังตามกันอยู่ วันนี้ขอตัวก่อนครับผม รักษาสุขภาพนะครับทุกท่าน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ